สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาที่Pop Star Winner กันหน่อย คลิปล่าสุดที่ทำเกี่ยวกับ Pop Star Winner มันจะมีคอมเมนต์ของน้องคนนึงเขาถามว่ามันได้จริงเหรอ เผอิญว่าเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนุชกดถอนเงินของ Pop Star Winner ไปแล้วตอนนี้ก็มียอดเข้ามาแล้วนะคะ อยู่ที่ 100 บาท นี่ อันนี้คือยอด 100 บาทจาก Pop Star Winner ซึ่งเขาจ่ายผ่าน Player Max ส่วนการถอนเงินของแอปนี้ จะรอประมาณ 1 สัปดาห์หรือไม่เกิน 7 วันก็มียอดเข้า ส่วนหน้าตาของ Pop Star Winner จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือหน้าตาของแอปนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ การเล่นเกมของแอปก็เพียงแค่ทำลายบล็อกสีพวกนี้ให้เราผ่านเลเวลไปแล้วเราก็กดรับคะแนน ส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมก็ไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินรายวันนี่นะ เราสามารถกดเช็คอินรายวันเพื่อรับคะแนนได้ แล้วก็การแนะนำเพื่อน อันนี้ก็ได้คะแนนเหมือนกัน ส่วนอื่นๆ เมนูอื่นๆ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นเกมตรงนี้ นี่ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ ภารกิจรายวันตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้จะมีภารกิจต่างๆ ให้เราทำนะคะ ยังไงก็สามารถเข้ามาทำภารกิจตรงนี้ แล้วก็รับคะแนนเพิ่มเติมได้นะ ส่วนการถอนเงินของ Pop Star Winner จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือในหน้าการถอนเงินจะเป็นแบบนี้ การถอนเงินของแอปนี้ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท แต่ว่าการถอน 10 บาทจะใช้เพชรอยู่ที่ 500 ส่วนบันทึกการถอนจะอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้คือบันทึกการถอนนะคะ กดถอนไปวันที่ 23 กุมภาจำนวนเงินอยู่ที่ 100 บาท ยอดเข้าวันที่ 28 นะ อันนี้ยอดเข้าวันที่ 28 แต่นุชลงคลิปวันที่ 1 ก็เท่ากับว่ารอเงินจากแอปนี้ประมาณ 5 วัน แต่โดยรวมก็คือไม่เกิน 7 วันก็มีเงินเข้า แอปนี้เป็นแอปเล่นเกมนะคะ คนที่ไม่ถนัดการแนะนำเพื่อน ไม่ชอบแนะนำใคร อาจจะได้เงินยากหน่อยนะจากแอปนี้ แต่ว่า มันได้จริงค่ะ จริงอยู่แอปนี้เขามีขีดจำกัดในการเล่นเกมแต่ละวันเขาจะมีคะแนนจำกัดให้ แต่ว่า ถ้าไม่คิดอะไรมากนะอันนี้บอกก่อนเลยนะว่าถ้าเราไม่คิดอะไรมาก เราคิดแค่ว่าทำไปเพลินๆไปถอนไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ ก็ถึงเวลาก็ถอน อันนี้ก็แนะนำนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไป ส่วนใครอยากเล่น อันนี้บอกรายละเอียดไปหมดแล้วนะคะ ก็ลองกดสมัครดูได้ลิงก์ที่ใต้คลิปนะ แอปนี้ทำได้เฉพาะ Android นะคะ ใครใช้ iOS อยู่ไม่สามารถทำได้ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการอัปเดตข่าวสั้นๆของ Pop Star Winner ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันคลิป